ถามจริงๆเลยนะ ที่เรียนเภสัชอะสอบหมอไม่ติดใช่ปะ สอบหมอไม่ติดใช่ปะติดใช่ปะ ถ้าไม่อยากพลาดทริคเพื่อสุขภาพที่ง่ายๆ และทำได้จริง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะคะ หญิงอัปเดตตลอดเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆแล้วก็ผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับกลับสู่ Yingaaมาแชร์ช่วงตอบคำถามยอดฮิต by Yingaaมาแชร์ สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องราวที่มีหลายคนเลยถามเข้ามาว่า จริงๆแล้วที่หญิงเรียนเภสัชเนี่ยเป็นเพราะว่าหญิงสอบหมอไม่ติดจริงหรือเปล่า คำถามนี้นะคะจะบอกว่าคำตอบเนี่ยมีทั้งจริงและไม่จริงนะคะ ที่ว่าจริงเนี่ยก็คือตอนที่หญิงสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะคะ หญิงก็เคยสอบในคณะแพทยศาสตร์มาก่อน อ่า หญิงสอบแพทย์มาก่อนนะคะ ถามว่าสอบไม่ติดใช่ไหม ใช่ค่ะ หญิงสอบหมอไม่ติด แล้วที่ว่าไม่จริงอะคือยังไง คืออย่างนี้ค่ะ ตัวหญิงเองเนี่ยตอนที่เรียนในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ หญิงอะมีอย่างหนึ่งนะคะที่มันเป็น passion ที่มันอยู่ในใจอยู่ในความรู้สึก แล้วก็อยากจะลองทำดูนะคะ ก็คือเป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกับคนในครอบครัวของหญิงนะคะ เรื่องราวเกิดขึ้นตอนที่ป้าหญิงอะค่ะเสียชีวิต การเสียชีวิตของป้านะคะทำให้หญิงรู้สึกว่าอยากจะลองเรียนเภสัชดู เพราะว่า ป้าได้เสียชีวิตก่อนจะได้คิวผ่าตัดโรคหัวใจนะคะ แค่ไม่กี่เดือน มันทำให้หญิงมีคำถามเกิดขึ้นว่า การที่เราเป็นหมอนะคะ เราสามารถที่จะรักษาคนทำประโยชน์ให้กับสังคมอะได้มากมายจริงๆแหละ ข้อนี้มันไม่มีข้อโต้แย้งใดๆเลย แต่ว่า ป้าหญิงเนี่ยเสียชีวิตก่อนได้คิวผ่าตัดแค่ไม่กี่เดือน หญิงก็สงสัยว่ามันไม่มีวิธีอื่นแล้วเหรอที่จะช่วยคนนะคะได้มากกว่าการที่รอผ่าตัด มันจะดีกว่าไหมถ้าหากว่าเราได้เจอตัวยาอะไรสักตัวหนึ่งอะค่ะที่ช่วยให้คนอะ หายจากความเจ็บป่วยนะคะ แค่กินยาแค่นั้นเองไม่ต้องรอคิวผ่าตัด เพราะว่ามันจะช่วยกระจายนะคะให้กับคนในวงกว้างอะได้มากกว่า นี่คือที่มานะคะของการตัดสินใจเรียนในคณะเภสัชศาสตร์ของหญิงโอเคค่ะ ว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยก็คือมันเริ่มต้นจากการที่เราสอบหมอไม่ได้ก่อน แต่พอหญิงได้เรียนเภสัชนะคะ หญิงก็ได้โฟกัสในสิ่งที่มันค้างคาใจนะคะ ก็คือเรียนเฉพาะทางในเรื่องของการผลิตยา หลังจากที่เรียนจบมานะคะ หญิงก็เป็นเภสัชกรฝ่ายผลิตเลย เราได้ทำในสิ่งที่มันรู้สึกค้างคาใจนะคะมันทำให้หญิงรู้สึกว่าในปัจจุบันเนี่ยแม้ว่าเราจะลาออกจากอาชีพเภสัชกรแล้วมาทำอาชีพอื่นแล้ว เป็นนักบินแล้วเราก็ไม่ได้มีความรู้สึกค้างคาใจว่า เอ๊ะทำไมตอนนั้นในวันนั้นเราเรียนเภสัชทำไมเราไม่ได้เรียนหมอ จริงๆแล้วหญิงไม่ได้มี passion ในการเรียนหมออะไรมากมายในตอนเริ่มต้นเลยนะคะ ส่วนหนึ่งที่หญิงสอบหมอในตอนแรกๆอ่ะมันเป็นเพราะว่า มันเหมือนกับถ้าเราจะเข้าสู่วงการแพทย์นะคะ อาชีพที่มันเป็น the best number one แบบดีที่สุดเลยอะมันก็คือหมอใช่ไหมคะ เหมือนส่วนหนึ่งที่เราอยากจะเรียนนะคะ เป็นเพราะว่าสังคมอะมันพาไปด้วย หญิงยอมรับเลยนะคะว่าช่วงแรกที่ทำงานเนี่ยหญิงก็คิดเหมือนกันนะคะว่าการที่เราเป็นเภสัชกรนะคะ คุณค่าในงานที่เราทำอ่ะมันด้อยมากเลย มันมันสู้หมอไม่ได้เลย แต่ว่าหลังจากที่หญิงได้มีประสบการณ์ชีวิตเกิดขึ้นกับตัวเองนะคะ ก็คืออย่างที่หญิงเคยเล่าให้ฟังไปว่าจุดเริ่มต้นของการเป็นนักบินของหญิงนะคะ มันเริ่มต้นจากการที่หญิงสอบแอร์โฮสเตสก่อน แล้วก็สอบไม่ผ่านนะคะ ก็เลยมาสอบนักบินแทน แล้วก็ได้เป็นนักบินในที่สุด เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับหญิงอันนี้ค่ะ มันทำให้หญิงได้มาตกตะกอนแล้วก็คิดว่าจริงๆแล้วนะคะ ทุกอาชีพอ่ะมันมีคุณค่าในตัวเองอ่ะจริงๆค่ะทุกอาชีพอ่ะมันมีคุณค่าในตัวเองอ่ะจริงๆ คนบางคนที่มาเป็นนักบินได้อะค่ะ จริงๆแล้วเขาไม่สามารถเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินได้แล้วค่ะ อย่างที่มันเกิดขึ้นในตัวหญิงนะคะ งานในวงการแพทย์ก็เหมือนกันค่ะ ฉะนั้นถ้าถามว่าณปัจจุบันเนี่ยถ้าหากว่าให้หญิงเลือกได้เลยนะคะ ว่าจะเป็นเภสัชกรหรือว่าหมอ หญิงก็ยังคงเลือกที่จะเป็นเภสัชกรเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าสิ่งที่มันค้างคาอยู่ในใจนะคะ ก็คือเรื่องของยาค่ะ สำหรับน้องๆที่มีข้อสงสัยอยู่นะคะ ว่าตอนนี้เรียนเภสัชอยู่มีความรู้สึกอะไรบางอย่าง ควรจะซิ่วดีไหมควรจะขอลาออกเพื่อเตรียมสอบหมอใหม่ไหมก็อยากจะให้น้องๆอ่ะถามตัวเองดูนะคะว่าสิ่งที่ค้างคาใจในตัวของน้องนะคะคืออะไร โดยส่วนตัวเลยนะคะหญิงขอแนะนำให้น้องอ่ะเลือกทางที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนนะคะห้าสิบปีหกสิบปีแปดสิบปีเมื่อน้องย้อนกลับมาในวันนี้น้องไม่เสียใจที่เลือกทางนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่นำมาแชร์กันในวันนี้ถ้าหากว่าใครฟังแล้วมีอะไรอยากแชร์ต่อหรือว่ามีอะไรอยากถามก็เหมือนเดิมเลยนะคะ ทิ้งข้อความไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ หรือว่าถ้าหากว่าใครอยากจะไปพูดคุยกันเป็นการส่วนตัวนะคะ ก็สามารถ inbox ไปได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช Yingaaมาแชร์นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ